เฟี้ยวว่ะขี่อูฐบนหิมาลัยโอ้ย เฮ้ยมันโยกแรงว่ะ มันโดนตรงนี้เลยว่ะนี่มันมีอูฐบนทะเลทรายแบบนี้เลยเหรออูฐทะเลทรายหิมะ หุยไปกันแล้ว bye bye อารามเซนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย bye โอ้ยโอ้ยโอ้ย bye โอ้ย bye อารามเซ โอ้ยบินมันสูงมากเลย คือถ้าเป็นที่วิถี biker มันจะไม่มีที่ไหนที่สูงกว่านี้แล้วทุกคน หายใจไม่ออกแล้ว ในที่สุดเรามาถึงการตุงล่า หลังคาโลกทุกคนเป็นไงบ้างครับผมขับมาถึงนี่
เหมือนขับในลักเนาครับชิวๆ
เหมือนขับในลักเนาตะกี้หน้าซีดตลอดทางเลยนะ
สบายๆไปกันต่อครับ let's go
สวัสดีนูบลา ลัดดาร์ก อินเดียครับผมทุกคน ซึ่งทีนี้เราอยู่กันที่ที่แบบโคตรจะแบบสวยมากแต่ก่อนคลิปก่อนก็คือเรานั่ง bike เราล่อง bike มาจากที่เลมาถึงนูบลาทุกคนแล้วคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดู Safari World อินเดียนั่นก็คือ Hunder Sand Dune ทุกคนมันอยู่ในหุบเขา นูบราถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนๆเขาจะรู้เลยว่าในเลลัดดาร์กเนี่ยมันจะมีแปงกองเล็กนูบลาแล้วก็ตุกตุกแผนที่ผมจะ ไปในทริปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นั่นเป็นไงทุกคนเดี๋ยวผมจะขับ bike ไปแล้วก็ไปดูกันว่าแต่ผมจะขอเกริ่นน้อยก่อนที่นั่นก็คือจะมีอูฐทุกคนเป็นอูฐทะเลทรายที่ไทยจะไม่มีแบบนี้ที่อินเดียเมืองอื่นจะไม่มีแบบนี้จะมีแค่ลัดดาร์กเท่านั้นจะมีแค่นูบราเท่านั้นทุกคนไปดูกันอูฐอินเดียนี่เดี๋ยวไปกับรถ bike คันนี้นะที่ผมขับมาจากเลลาดักมันใหญ่มากเลยนะแต่ คือถ้าล้มนี่ผมเอาไม่ยกไม่ขึ้นเลยอะ ไร หุย บิสมิลลาห์ หุย มันสูงมากแล้วก็เนี่ยเกือบจะเข้าไม่ถึงส่วนสูง170คือแบบพอดีอะ ใช่ ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วง mini vlog จาก The Fast Bike แต่โดยฟาริน และนี่คือไกลความเจริญ
และนี่คือ 4-5และนี่คือและเนี่ย
เลลาดักนะคะ หนูบราค่ะ ตอนนี้ ก็ ไกลความเจริญของจริงค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีไฟฟ้าใช้ใช้วันละ4 ชั่วโมง จาก The Fast Bike บอก ขี่ bike มาก็ได้ นั่งบัสมาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ ลำบากนิดนึงแต่ว่า เมื่อถึงปลายทางแล้วคุณอาจจะพบว่ามันคุ้มค่านะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะตามชื่อรายการ ไกลความเจริญ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เมื่อยึดกล้องได้อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยมาถึงแล้ว นุบล่า ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ เรามาถึงที่ Sand Dune แล้ว Sand Dune ก็คือเป็นที่ที่แบบ landmark ของนุบล่าถ้าเกิดว่ามานุบล่าคุณต้องมา Sand Dune ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันข้างในว่าเป็นไงผมขับรถมาจากที่พักประมาณ1กิโลได้ไม่ไกลที่พักที่ผมถ่ายไว้คลิปก่อนๆถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็จะมานุบล่านะคุณอาจจะไปพักที่นั่นแล้วก็ขับหรือว่าอาจจะเดินมาก็ได้มัน1กิโลเองมันไม่ไกลมากนิดเดียวไปดูกันข้างในนี่ทุกคนเรามาถึงที่นี่แล้วนะเฮ้ยมันมีเครื่องปั๊มน้ำด้วยเครื่องปั๊มน้ำยุค 90น้ำออกปะเนี่ย เฮ้ยน้ำออกเนี่ย หุย น้ำเย็นวะ น้ำเย็นจีกับน้ำแข็ง นี่เข้ามาปุ๊บใช่เฮ้ยเราก็จะเห็นเป็น costume อะไรเงี้ย ดาคลี ลัดดาร์กอ๋อลัดดาร์คลัดดาคี เป็นชุดของลัดดาร์กเรน costume เป็นชุดลัดดาร์กทุกคนว้าวสวยว่ะ หุย มันเป็นชุดที่แบบชน local ที่นี่เขาใส่กันอ่ะเป็นชุดประมาณนี้แหละ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาคุณอยากแบบได้ไออุ่นกลิ่นไอของความเป็นลัดดาร์กอ่ะต้องมาเช่าชุดที่นี้ก็แค่200รูปีประมาณ100กว่าบาทแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าทุกคนนี่ความเป็น local ของเขาจริงๆนะที่นี่ เขาแบบ อนุรักษ์ความเป็นนิยมของเขาอ่ะอนุรักษ์ความเป็นพื้นเมืองของเขาอ่ะ ดูสะพานนะ มันจะร่วงไหมเนี่ยนะวัน น้ำหนักเกินมาอุ้ยบังนะมันใจเย็นๆครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะเจออะไรบ้างแต่เพื่อนผมบอกว่ามีอูฐทุกคนที่นี่คือ Hunder Sand Dune Hunder Sand Dune ทุกคนถ้าเกิดว่าคุณมานุบล่าคุณต้องมาเที่ยวที่นี่เพราะที่นี่คือเป็นแลนด์มาร์คของ Hunder Sand Dune เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนไทยเหมือนได้ยินคนพูดภาษาไทยปะ ใช่ปะ เฮ้ย สงสัยน่าจะมีทัวร์ไทยมาด้วยแหละคนไทยน่าจะรู้จักกันเลยมั้งนุบล่า Hunder Sand Dune Hunder Sand Dune ไปดูก่อน คนเยอะอยู่นะท่านมันน่าลองนะ เนี่ย มีซุ้มยิงธนูด้วยไม่เราขอเนี่ยไปดูอูฐก่อนเนี่ย เพราะอูฐทะเลทรายผมไม่เคยเห็นเหมือนกันปกติทั่วไปเราจะเห็นอูฐกันในนี่ไงในประเทศอาหรับซาอุดีจอร์แดนอียิปต์อะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าที่นี่เราเห็นอูฐในอินเดียทุกคน บนเมืองหิมะด้วยนะบนยอดเขาหิมาลัย มันแปลกนะสำหรับผม เพราะว่าที่ไทยเราเขาไม่ได้เลี้ยงอูฐกันนะเหมือนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอ่ะเขาเคยเลี้ยงอูฐ2ตัวแล้วมันตายไปตัวหนึ่ง จริงอันนี้เขาเอามาเลี้ยงในสวนสัตว์ทุ่งท่าลาดอ่ะแล้วมันตายอูฐตายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตายคือด้วยกับสภาพอากาศที่มันไม่เหมาะสมเลยมั้งอูฐมันต้องการอยู่ในเมืองร้อนแต่นี่มันคือเมืองหนาวทุกคน ลัดดาร์กเมืองหนาวธนูเฮ้ย โหเกือบนิดเดียว นี่อันนี้เป็นซุ้มยิงธนูนะครับผม นะ พี่แกยิงธนูฟุบ นี่ เป้าหมายเนี่ยข้างหลังเป็น ภูเขาหิมาลัยหุย ไม่เฉียบว่ะ อย่างแม่นพี่แก เขาจะมีซุ้มยิงธนูยาวเลยนะหลายซุ้มตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามา เดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งโน้นเดี๋ยว คือบรรยากาศที่เนี่ยผมว่าที่มันได้ก็เพราะว่าวิวมันโคตรสวยด้วยเลยทุกคนลองดูมันเหมือนเป็นกลางหุบเขาเลยหันไปซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้หน้าผมนะอันนี้ซ้ายผม อันนี้หลังผมอันนี้ขวาผมทุกคนคือมันเป็นหุบเขาหิมาลัยหมดเลยอ่ะมันเป็นหุบเขาอย่างกับเราอยู่ในทิเบตอ่ะที่มีหุบเขาล้อมรอบเราอ่ะ หุย เนี่ยผมว่าอันนี้ได้มันได้กับตรงนี้ด้วยที่กี้เหมือนได้ยินคนพูดภาษาไทย ผมไม่แน่ใจว่าใช่คนไทยหรือเปล่าทุกคนถ้าไม่ใช่คนไทย แต่ไม่เห็นนะคนมันเยอะเหมือน ได้ยินแว่วๆว่าไปไหนไปไหนอะไรเงี้ยไปไหนไปไหนอ๋อนั่นคนตายคนตาย <laughs> ไปน้อยไปน้อยนั่นคนสุราษฎร์ คนเยอะเหมือนกันว่ะ อุ้ย นี่มันมีอูฐบนทะเลทรายแบบนี้เลยเหรอ อูฐทะเลทรายหิมะ หุยไปกันแล้ว ไปกันแล้วไปไหนกันครับ หุยไปกันแล้วไปกันแล้วทุกคน ดูน้องน้องน้องยิ้มถ่ายน้องหน่อย นี่ ฮัลโหล หุยอูฐอย่างเท่ว่ะ เฟี้ยวว่ะที่นี่อูฐดูมีเยอะนะ ฝั่งนี้ตั้งแต่ฝั่งโน้น ยาวมันจนถึงฝั่งนี้ เป็นลานอูฐเลยอ่ะ นาซิรอ๋ออันนี้นะเขาน่าจะมีเขียนชื่ออันนี้อูฐหิมาลัยทุกคน อูฐหิมาลัยบนทะเลทรายทะเลทรายนุบล่า ว้าว ทำไมน้องดูเศร้าจังวะยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอาถ่ายกล้องยิ้มหน่อยเราไปหาดูนะว่าเราจะถามราคาอูฐจากใครได้บ้าง อูฐตัวใหญ่นะทุกคนไม่ได้เล็กนะ คืออูฐอ่ะมันสวยอยู่อย่างหนึ่งแล้วถ้าเราถ่ายรูปกับวิวหิมาลัยบนยอดเขานี้ด้วยทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยวจัด ถามจากใครได้บ้างวะหุยอูฐตัวนี้ดีกว่า ถามน้องนะभैया वहाँ जाना है कैसे दिए एक लोग हाँ 6000 6000ทุกคนขี่อูฐ490 รูปีตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ200กว่าบาททุกคน15 นาที15 นาทีขี่อูฐนี่มันต้องซื้อ โทเก้นกะฮะมี
या वहाँ वहाँ सीधा सीधा।
और टिकट सीधा मिलेंगे
यहाँ सीधा मिलेगा राइट।
या नहीं होगा?
यहाँ नहीं हो, वहाँ से टिकट लेकर यहाँ।
ทุกคนคือเราต้องไปซื้อตั๋วจากฝั่งโน้นนะ500เฮ้ย490เพื่อมาขี่อูฐตรงนี้ทุกคนโอ้ยอูฐเยอะว่ะเป็นลานอูฐเลยเนี่ย บนยอดเขาหิมาลัยทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ มีด้วยนะเป็นแบบนี้ โหย เนี่ยผมหันไปทางไหนก็มีแต่อูฐทุกคน หันไปทางนี้ นู้นก็อูฐ เฮ้ย พี่คนนั้นใช่คนไทยหรือเปล่าวะ คนนั้นเขา เฮ้ยผมเหมือนเขาพูดคนภาษาไทยกันนะแต่ อาจจะใช่แหละเพราะว่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยเข้าไป เดี๋ยวจะเข้าไปทักอุ้ย490 รูปี15 นาที ทุกคนที่ไทยเขาคิดกันยังไงวะ นี่ดูนะผมให้ดูร่างน้องอูฐหน่อยน้องตัวใหญ่มากเลยนะเท่ากับช้างบ้านเราเลยอะ ดูความเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลยอะนี่มือผมเทียบไม่ติดเลยอะ หุย ดูหัวนะใหญ่เท่ากับตัวผมแล้วอะวัวเนาะ หุยน้องไม่มีผมนะน้องผมร่วงแน่เลยผมว่า <laughs> น้อง อายุ12 13 ปีเขาบอกว่าตะเกียบตัวนั้นอายุ13 12 ปีทุกคนตัวใหญ่แบบนี้เลยตัวนี้ก็ใหญ่มากเลย หุย อันนี้อูฐพันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจแต่มันคือมันอยู่ บนทะเลทรายที่มีหิมะได้อะคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนใช่มันจะไม่มีหิมะแต่อากาศมันหนาวมาก แต่หลังจากนี้จะมีหิมะแต่น้องก็ยังอยู่ได้ทุกคนเป็นอูฐหิมะทะเลทราย ว้าวนี่ น้องขึ้นแล้วนะ น้องขึ้นแล้ว พร้อม จะพาลูกค้าไปเที่ยวแล้ว น้องขึ้นแล้ว เขาปลุกหุยอุ้ย มันลุกขึ้นนะ หุย หุย โอ้เขาจะปล่อยตัวนี้คือตัวนี้ยังไม่มีคนขึ้นมา เขาจะพาไปแค่3 ตัวทุกคนเขาผูกด้วยกันนะเขาผูกให้มันไปด้วยกันทุกคน แล้วก็จะไปประมาณนี้โรมมิ่งแถวนี้แหละมั้งครับเฟี้ยวเดี๋ยวผมไปซื้อ ticket ทุกคน แต่เวลามันหมดแล้วเขาบอกว่ามันขายจนถึง6 โมงเย็นอ่ะเนี่ยมัน6 โมงกว่าแล้วเนี่ย ticket มันเคาน์เตอร์เขาปิดแล้วทุกคนทำไงดีวะก็ไปหมดแล้วสินะเหลือแค่แกคนเดียวทั้งลานกว้างเนี่ยทั้งลานกว้างเนี่ยเหลือแค่แกคนเดียวแล้วสินะ แกจะไปกับฉันไหม ยังไม่ได้ซื้อตั๋วทียังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยนะไปปะ ไปปะไปฮะไปปะ ไปไม่นอนโอ้ย ฮะชริฟไปไหม ชริฟไปไหม ชริฟ ไปเปล่าโหทำเหม่อไม่มองด้วยชริฟโหนกมันล้มแล้วปะเนี่ย
อันนั้น
โหนกมันล้มเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าจับปุ๊บเนี่ยเขาให้จ่ายเลยปะเนี่ย
โหนกมันดีดปะเนี่ย โหนกมันฮะ
น้องเป็นไงลองยก
มันกัดกระชากยกให้หน่อยดิ
คนเท่าไหร่นี่
กระชากโหนกมันล้มไหมเนี่ย
49 รูปีเหรอ อัลลอฮ์
โหนกมันล้มอ่ะ อุ้ย นี่เขาไปกันเป็นแก๊งเลยนะคือเขาจะลากทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 5ตัวลากกันเป็นแก๊งเลย เฮ้ยเข้า <laughs>
เขาแต่งด้วย
ดูเขียววิตามินเลยอ่ะนี่เป็นคนไอ้นี่เป็นคนที่ถูกเลือกน่าจะเป็นแบบตัวที่แบบมีบารมีที่สุดอ่ะไหนเขาแต่งสีเหลืองนี่เหรอ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเขาโกนตรงนี้เป็นทรงมอฮอคเนี่ย
ทรงมอฮอคยังไง
มอฮอค
อ๋อไอ้ขอบนี่เหรอ
ใช่นี่ไงขอกหน้าคอเขา
เฮ้ยไอ้นี่เขาโกนเหรอเนี่ยถามจริง
ใช่ เป็นทรงมอฮอค
โอ้ย กระชะ เขาเหมือนกันเลยปะเนี่ยแต่งร้านเดียวกันปะ
เท่กว่า
แต่งร้านเดียวกันปะ
ผมแต่งเองครับ
โอ้ย จ้ะอันนี้คือมีบารมีที่สุดตัวอื่นต้องไปทำงานไงตัวนี้คือมี passive income ไง มี อยู่เฉยๆก็มีกินไงเนี่ยกินฉ่ำเลยทุกคนมี passive income กระชะ กระชะ กระชะนู่นเขามาถ่ายรูปบอกดิ50รูปีเลย50เร็ว เฮ้ยกระชะอะไรไป เอาฟินกันเนี่ย ฟินบอกดิ50ดู เนี่ยคือมันเป็นอูฐที่จอดไว้อะแล้วเดี๋ยว เราจะแกล้งนักท่องเที่ยว50บอกดิ50นะถ่าย
โอเค sir โอเค sir 50 रुपये
ได้ปะ
ไม่ได้หรอกไม่ใช่หรอก สเก็ต
ไม่ได้เหรอ50
เขารู้เมื่อกี้เรายังวิ่งอยู่เลยแล้วเราจะมาเก็บตังค์เขา
เฮ้ยมาเป็นฝูงเลยวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฮ้ยผมว่า
ลองอยู่ตรงนี้ดิฮะ อูฐมันจะวิ่งข้ามเราไปเนี่ย มันจะแทรกเราเชื่อผมดิ
เฮ้ยฟิน
เชื่อผมนี่อยู่ตรงนี้เนี่ย
มันจะมามันจะเหยียบผมนะ
เดี๋ยวมันจะแทรกเราไป ไม่เหยียบหรอก
ไม่เอาฟินเหยียบเดี๋ยว หุยมาเป็นฝูงเลยว่ะ
อุ้ยดมไข่เขาเฉยเลย
เฮ้ยแล้วอูฐตัวเล็กเนี่ยไม่มีใครขึ้นไง เนี่ยน้องตัวเล็กเนี่ยไม่มีเหรอ ไม่มีใครมาน้องเหรอเนี่ยน้องว่างอยู่นะให้ผมขึ้นได้ไหมอ่ะ เห็นไหมขึ้นมาตัวเล็กอ่ะ <laughs> ผมว่าอูฐล้มไหมมาถามจริงน้องเป็นไรอ่ะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่หรอ เฮ้ยมันยังไม่ตายเฮ้ยขึ้นมาแล้วไหมมา เฮ้ย มันยังไม่ตายอ๋อมันน่าจะนอนพักอะไรเงี้ย ตัวเมียตัวนี้ นอนพักอยู่ถ้าเกิดว่าใครจะมาเนี่ยต้องมาช่วงเย็นนะต้องมาเร็วๆด้วยนะเขาจะมีให้ขี่อูฐจนถึง ประมาณ6 โมงเย็นอ่ะอูฐหิมาลัยทุกคนเขาจำกัดเวลาเพราะว่ามัน limited edition แค่ที่อินเดียเท่านั้น เสียงอูฐร้องตะกี้ได้ยินปะ ได้ยินเสียงอูฐร้องปะ ได้ยินเสียงอูฐร้องไหมตะกี้น้องร้องเหมือนนกหวีดเลยเราได้ตั๋วพิเศษมานะ5 คนนะ เราได้ตั๋วพิเศษมา เดี๋ยวเราจะขึ้นขี่อูฐกันไป เฮ้ยผมตัวนี้ได้ปะ ผมตัวนี้ไม่ได้เหรอเอางี้งั้นผมตัวนี้ตัวที่สองนะ โอ้
ผมตัวที่สาม
ผมตัวที่สองนะ เอาวันขึ้นเลย ขึ้นเลย เป็นไง ฟินขึ้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นนะตัวนี้
โอเค
แบบมาขึ้นเลย
วัน
ฮ่าฮ่า แบบมาขึ้นเลย ขึ้นเลย
เขาให้หนูขี่
ไม่นะวันตัวนู้น
This side.
ไม่ทำไม
You
come. โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป โอ้ยไป
पकड़ना sir.
เย่เย่เย่ปักโร
Yes.
เฮ้ยค่อยจับตรงนี้ว่ะ
Arjun इसके ऊपर थोड़ा जल्दी भी
ค่อยจับ
Forward forward.
ฟินพร้อมไหมเนี่ย
Okay, take this rock.
เฮ้ย
Take the rock.
อูฐหิมาลัย
This side. จ่าฝูง
อูฐหิมาลัยบนลัดดาค เห็นไหม ไหวปะ
อุ้ย
เฮ้ย
แน่เลยผมว่า มันแน่
วิวสวยแต่ว่าแบตจะหมดแล้ว
อุ้ยหนักมากเลย
เฮ้ยกระปุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบายบายอารมณ์เซ่
Okay sir कुछ नहीं करेगा जरा जरा
บายบายอารมณ์เซ่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบายโอ้ยโอ้ยโอ้ยบาย โอ้ยบายอารมณ์เซ่ โอ้ยบินมันสูงมากเลยเฮ้ยเฮ้ย ฟินฟินเฮ้ย มันไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
ถ่ายรูปดิ
เฮ้ย
ขอให้เขาถ่ายรูป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ขอให้เขาหยุดก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยทุกคนขี่อูฐบนหิมาลัยมันโยกเลยเฮ้ย ฟินเฮ้ยมันโยกแรงว่ะ มันโดนตรงนี้เลยว่ะ โอ้ยอูฐหิมาลัยโอ้ย ไงดีวะ คุยดูน้องทำไมน้องโยกแรงเนี่ยโอ้ย หุยเฮ้ยจะล้ม เฮ้ยจะล้ม โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฟี้ยวว่ะขี่อูฐบนหิมาลัยเฟี้ยวว่ะขี่อูฐบนหิมาลัยโอ้ย โอ้ย Lean back ขอนี่จะลงแล้วนะ จะลงแล้วเอ้ย จะให้ลงแล้วครับผม ไม่ลงไม่ลง น้องไม่อยากลงน้องบอกบังฟัดอยากอยู่ต่ออยากอยู่ต่อกับบังฟัด น้องไม่ลง ผมแบบมะ sit sit ของแบบมะมันลงมา เฮ้ยผมไม่ยอม sit ด้วย อุ้ยทุกคน
คนเก่งเลย
โอ้คนกัน ตะวัน sit ไหม โอ้ย โอเค เพชรเพชร อุ้ย no sit เฮ้ยมันไม่นั่งไม่นั่งโอ้ยลีน เฮ้ยมันไม่นั่งมันลงมาแล้วผมนู่นน้องดิ้นแล้วนาวัน นาวันน้องดิ้นเลยไม่นั่งครับผมเฮ้ย ทำไงทำไงน้องไม่ยอมนะ น้องอยากอยู่กับบังฟัดต่อ ไม่อยากอยู่กับผม เฮ้ยน้องไม่นั่งไป No sit ไป เอ็กซ์ราออดี เฮ้ยไม่นั่งจริงว่ะจริง เฮ้ย เจ้านี่ไม่นั่งแล้วไม่นั่งแล้ว แข็งแกร่งเหมือนกันใช่ไหม โอ้ย โอ้ยได้แล้ว อุ้ยไม่ธรรมดาว่ะอูฐที่นี่เฟี้ยวเฟี้ยวเว้ย อูฐนุบล่า ทุกคนต้องมาแล้วที่นี่ไม่ธรรมดาอูฐนุบล่าครับผม ซันเขาเรียกอะไรนะซุนดาน อ๋อ sand dune ทุกคนไม่ใช่ซุนดาน sand dune
สุดยอดไหมล่ะครับผมการขี่อูฐบนเทือกเขาหิมาลัยมันอันเนี้ยมันไม่ใช่ มันคือแบบมันเป็นลานทะเลทรายเลยอะทะเลทรายบนเทือกเขาหิมาลัยทุกคนครั้งหนึ่งต้องมาแล้วแหละ ที่นี้ผมอยากจะบอกว่ามันชื่อ Hunder Sand Dune ทุกคนก็คือเป็น ทะเลทรายบนเทือกเขา นุบลาถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้มาในเลห์ลาดักคุณก็อาจจะมาเยี่ยมที่นี่ได้ซึ่งราคาอูฐแค่ประมาณ490 ก็นั่งเยี่ยมคือได้วิวที่สวยมากทุกคนผมขึ้นไปบนนั้นแล้วอูฐอ่ะมันแบบมันโยกแล้วอูฐที่เนี่ยสวยจริงทุกคนมันจะต่างกับอูฐอีกแบบหนึ่งของอาหรับ ซึ่งถ้าอูฐอาหรับจะมีอีกแบบหนึ่งแต่นี่อูฐอินเดียบนเทือกเขาลัดดาคก็อีกแบบหนึ่งทุกคนแต่ผมต้องขอโทษจริงๆเลยทุกคนที่ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมนั่งอูฐแบบยาวๆถ่ายตอนลงอูฐเพราะว่าแบตมันหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็น power bank หรือว่าแบตของตัวกล้องเนี่ยมันหมดเลย ถามว่าทำไมที่เนี่ยคือที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือที่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันแบบย้อนยุคไง เขาใช้ชีวิตกันแบบมีไฟฟ้าจำกัดทุกคนไฟฟ้าจะมาตอนประมาณ 6 โมงเย็นถึงประมาณ5 ทุ่ม แล้วผมตอนนั้นอ่ะผมออกประมาณช่วงเย็นใช่ช่วงกลางวันก็คือไม่มีไฟฟ้าเลยผมมาถึงจาก เลห์ลาดักผมมาถึงจากเลห์ปุ๊บผมมาถึงที่นี่ผมก็ไม่มี ไฟชาร์จแบตก็เลยแบบต้องไปประมาณแบตเหลือประมาณ 15% คลิปนี้อยากจะบอกว่าแบตเหลือประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองทุกคน แต่โชคดีมากที่เราได้ไปเจออูฐเราไปถ่ายอูฐบรรยากาศ feel มันดีมากเลยส่วนตัวผมนะผมชอบผมประทับใจมากเลยกับบรรยากาศ feel ท่ามกลางหุบเขาแบบเนี้ยสำหรับ EP ต่อไปเดี๋ยวผมอยากจะพาทุกคนไปเยี่ยมหมู่บ้านอินเดียที่อยู่ติดกับชายแดนปากีสถานทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าแบบ หมู่บ้านเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นของปากีสถานแต่หลังจากช่วงหนึ่งที่อินเดียได้ ทำการยึดครองมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือเป็นหมู่บ้านมุสลิมร้อยมุสลิมล้วนเลยเป็นหมู่บ้านชาวมุสลิมที่แบบ โดนอินเดียยึดมาหลังจากที่แต่ก่อนเป็นของปากีสถานทุกคน จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันใน next episode แต่ EP นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ The Fast Bike เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในอินเดียครับผม Let's go.